สวัสดีค่ะ กิ๊กพาลุยสวีเดนนะคะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะ ลุยสวีเดนล้วนๆเลยค่ะ โคตรหนาวเลยค่ะ แต่สวยนะคะ ดู สวยมากค่ะ สวยค่ะ โคตรหนาวเลยนะคะ เราก็จะถ่ายรอบๆ อันนี้บ้านหมู่บ้านของกิ๊กนะคะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ชมความสวยงามค่ะ แล้วก็ความหนาวเย็นดูเสื้อผ้า เข้ามาเอสเก พิตาลุน เอาตาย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  นี่ดูนะคะว่ามัน อันนี้หิมะนะคะ โอ้โห มันเยอะมากนะคะปีนี้ มันมืดหน่อย พี่คันโกสักตะลีตะเนสประมาณคันซีสโน ทิตแวกกัน ดูถนนนะคะ อันนี้เขายังไม่มา เขาจะใช้รถไถมากวาดออกนะคะ นี่เขายังไม่มานะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้ เข้ามาที่ตะเดสกิ ดู อันนี้สวนดอกไม้นะคะ ดูสวนดอกไม้ ตอนนี้มันกลายเป็นดอกหิมะแล้วค่ะ อันนี้ดอกไม้นี่สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้สวนดอกไม้สวยมากเลย ตอนนี้มันกลายเป็นดอกหิมะแล้วค่ะ พี่ตาย นี่รถเพิ่งมาจอดยังไม่นานนะคะมันถึงไม่มี หิมะ ปกติหิมะจะเต็มเราก็ต้องกวาดออกนะคะ รถลุยหิมะค่ะ เอายกทูเด็ดแบง ให้ เพื่อนบ้านค่ะทักทายเพื่อนบ้าน ชิตา อันนี้เป็น สวนหลังบ้านนะคะอันนี้เป็นบ้านของพี่เองนะ ดู ต้องลุยเลยนะ แกล้งเขาโดนเลย แกล้งเขาโดนเดี๋ยวเขาแกล้งมาดูความหนาของหิมะ นี่ขนาดใส่รองเท้าคู่ใหญ่มา ดูรองเท้านะ นี่ว่าใหญ่แล้วค่ะดู โอ้ โห เยอะมากเลยอ่ะโอ้ รองเท้านี่ใส่บูทมาแล้วถ้าเทียมัน เอา หวังว่าคงยังไม่เข้าในบูทนะคะเข้าแมสกิ้ง สวยมากเลยนะคะ Titta där lite nästan. สวยมากเลยค่ะนี่สวยแต่หนาว แต่ชุดนี้ดีมากเลยค่ะ ที่ใส่นี่อยู่เนี่ย ชุดนี้ดีมากค่ะ อย่างหนาเลยนี่ ข้างในมีอีกหลายชั้น ไม่ใช่แค่กางเกงยีนนะคะ ข้างในมีอีกค่ะเนี่ย ข้างในสีส้ม อันนี้เป็นสนามหลังบ้านกิ๊กเองค่ะ ดู Älskling, älskling. Titta din plats som vi sitter. <laughs> เลิกค่ะ ตาย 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 หิมะเยอะมากเลยค่ะ เวสกี้ นี่กำลังร่มลงมาอีกแล้วนะคะเนี่ย ถ้าตกแบบนี้ทั้งคืนนี่ก็ตายท่วมค่ะ อันนี้ดู อันนี้ดอกไม้สวยมากค่ะ เป็นสีเหลืองๆนะคะ หน้าร้อน แต่ตอนนี้มันเป็นสีขาว หิมะค่ะ Titta där. Du ska ta det i huset eller? Det lampa. Det söndag. ดูนี่ที่นั่งย่างปิ้งหนูนะคะ ดูเตาปิ้ง ดูที่ อันนี้ที่นั่งย่างปิ้ง ที่นั่งค่ะ นั่งดื่ม นั่งกินอะไรกัน อันนั้นเป็นที่รมควันของแฟนนะคะ ดูสภาพ อันนี้เป็นเตากิ้นล่ะ ปิ้งย่าง เตาปิ้งย่างหนูตอนนี้ เอามาปิ้งสโนว์แล้วค่ะ ปิ้งหิมะค่ะ ที่นี่เขาเรียกสโนว์เนาะ Vilket? Där också? โอเค ไปทางนู้น ไปทางนู้นไหม ว้าว ว้าย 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 เย็น ครับ โอ้ ว้าย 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 มันลื่นนะ มันลื่น มันก็ไปยากเหมือนกันนะคะ มันไปยาก เหมือนเราไป เขาจะเรียกว่าเลยไปเลย ไปเดินทราย Kom, kom, älskling, kom här. Titta där. ดูโต๊ะนั่งค่ะ อันนี้โต๊ะนั่งนะ <laughs> ดู ใครจะนั่งก็มานั่งนะคะ นี่โคตรเย็นเลย ไม่มีใครนั่งตอนนี้ อันนี้เป็นหลังบ้านนี่นะคะ นี่ ดูต้นไม้ ถ้าใครมาแกล้งเขย่านี่แย่เลยนะเนี่ย <laughs> ตาย
Vänta lite.
Ska du ta? นั่น ว่าแล้วไง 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 <laughs> ดูอย่า แกล้ง แกล้ง เดี๋ยวโดน อีอ่ะ นี่ นี่ ไม่ โอ้ย จริง Titta jättefin. Se, se. สวยมากเลยค่ะ นี่เราพูดภาษาสวีเดนกันนะคะ ถ่ายให้ดูนะ หนูไม่ได้ถ่ายนาน ติดโควิดไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่บ้านก็ถ่ายค่ะ หนูทำงานเยอะด้วยค่ะ ไม่มีเวลาถ่ายช่วงนี้ เอานี้ต้องรีบ เชาะนี้ต้องรีบไปเร็วๆ เพราะเดี๋ยวมีคนแกล้ง <laughs> ตายเอาไว้ เอาไว้ รู้ว่าจะโดนแกล้ง รู้ว่าจะโดนแกล้งวิ่งเลย <laughs> รู้ว่าจะแกล้ง <laughs> ที่ตาย โอ้ ดูค่ะ โอ้ ดูความสวย พร้อมกับความหนาวค่ะ อุ้ย ขนมปัง ขนมปังอันนี้เอามาให้สัตว์เลี้ยง อุ้ย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงค่ะ เอามาให้พวกสัตว์เขากินนะคะ ดึกๆ มันก็จะมีสัตว์ออกมาจากข้างหลังนู่น Komma med djur där borta. ข้างหลังเขาอะ มันก็จะมีพวกกวาง กวาง หมูป่า พวกกระต่ายอะไรออกมากินนะคะ เราก็เอาอาหารมาให้มันแถวนี้ Komma titta. มันก็เดินยากหน่อยนะ อ่ะ อันนี้สวน อันนี้เป็นดอกไม้นะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวถ้าหิมะหมดดอกไม้ขึ้นมาสวยมากเลยค่ะดอกนี้ เอา Nu ska vi ta med lite eller inte? Kanske där borta. Titta där. ถังขยะ เรือ อันนี้เป็นเรือแคนูนะ <laughs> มองไม่เห็นความเป็นแคนูเลยค่ะ <laughs> เรือแคนู <laughs> จ้า <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไงว่างค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ